นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ คาถาปลดหนี้ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ด้วยบารมีหลวงปู่ทวดโปรดช่วย ดลบันดาลให้ลูกได้ปลดหนี้สิน มีเงินมีทอง ลืมตาอ้าปากได้โดยเร็ววัน ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ